คลิปนี้เรามาดูการตั้งเวลาของนาฬิกา smart watch กันนะครับ หลายท่านเจอปัญหานะ ซื้อนาฬิกา smart watch มาเรียบร้อย ปรากฏว่าเวลาไม่ตรงจะตั้งยังไงอ่าหลายท่านยังไม่เข้าใจนะครับว่านาฬิกา smart watch เนี่ยมันต้องทำการเชื่อมแอปกับมือถือของเรา นะครับ เพื่อเริ่มต้นการใช้งาน ดังนั้นในการใช้งานครั้งแรกเราจะทำยังไงนะครับ หลักการของนาฬิกา smart watch เนี่ยถ้ามันเชื่อมกับมือถือแล้ว มันจะดึงเวลาของมือถือมาเซตค่าอัตโนมัตินะ อ่าแล้วก็ไปที่นาฬิกา smart watch นะครับทำการ ค้นหาตัวสแกน คิว อาร์ Code นะ หรือถ้าเราซื้อมาใหม่มันจะมี คิว อาร์ Code เพื่อทำการโหลดแอปในกระดาษอ่ะเราก็สแกนตรงนั้นเลยก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็สแกนในโทรศัพท์อ่าในนาฬิกาก็ได้เหมือนกันแบบนี้เห็นไหมเพราะว่านาฬิกาทุกทุกเครื่องนะครับ มันจะมี คิว อาร์ Code สำหรับโหลดแอปอยู่ อ่ะโอเคนะครับ จะเห็นว่าเวลาเราสแกน คิว อาร์ Code อ่ะจะเด้งให้เราโหลดผ่าน Play Store โหลดผ่าน App Store ของ iPhone หรือโหลดในเว็บก็ได้นะ นะครับ อันนี้ผมจะโหลดผ่าน Play Store นะครับ เพราะว่ามือถือเป็น Android อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้นั้นเวลายังไม่ตรงอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ โหลดแอปตัวนี้ก่อน นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ เพราะว่าแอปมันไม่ใหญ่นะครับ แอปนี้สามารถจัดการนาฬิกาได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการด้านเวลานะครับ ตั้งโหมด สิบสอง ชั่วโมง โหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรืออ่าเปลี่ยนพวกหน้าปัดนาฬิกาเราสามารถทำได้ ในแอปทั้งหมดเลย เปิดการใช้งานเกี่ยวกับพวก โซนของสภาพอากาศพวกนี้ได้หมดนะครับ ตั้งค่าเกี่ยวกับการโทร เปิดปิดการใช้งานของนาฬิกา ลูกเล่นต่างๆ เปิดในแอปทั้งหมดนะ อ่ะโอเค ตอนนี้รอแอปมันโหลดจนเสร็จนะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมฝากกดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้นะครับ อ่ะโอเค หลังจากกดเปิดเข้ามาครั้งแรกนะ ถ้า อ่าเรายังไม่ลงทะเบียนก็แนะนำให้ลงทะเบียนนะครับ มันจะได้เป็นข้อมูลเรา แต่ตอนนี้ผมจะเข้าแบบยังไม่มีข้อมูลนะ ยังไม่ต้องลงทะเบียนก็เราเลือกได้นะ นะครับ นะกดเลือกด้านบนใช่ไหม นะครับ เข้าใช้แบบไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะครับ แล้วก็กดทำการ อ่ามันก็จะให้เราใส่ข้อมูลเหมือนเดิมอะนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับ อันนี้ผมจะใส่มั่วๆไป นะครับ ตั้งมั่วๆได้นะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนก็จะได้เป็นข้อมูลเราเวลา เราใช้งานไปมันก็จะได้เก็บข้อมูลไปด้วยนะครับ อันนี้ผมตั้งมั่วๆไปเพื่อทำการเชื่อมก่อน นะ ดูนะ ตอนนี้นาฬิกายังเท่าเดิมอยู่นะครับ หลังจากเราตั้งค่าเสร็จเราก็กดเนี่ยมันจะทำการเพิ่ม คือหลักการของนาฬิกา smart watch เนี่ยมันจะทำการปล่อยบลูทูธออกมาตลอดนะครับ ตัวแอปเปิดขึ้นมาปุ๊บจะเจอเลยเห็นไหม อ่าแล้วก็ทำการกดเชื่อมต่อเลยครับทีนี้ เนี่ยกดเชื่อมต่อตรงนี้เห็นไหมจับคู่นะครับ จากนั้นรอสักครู่ครับ พอจับคู่ได้ดูนะ นาฬิกา เดี๋ยวดูเวลานะครับ เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เปลี่ยนอัตโนมัติเลย มันจะดึงนาฬิกาดึงเวลาของโทรศัพท์มานะครับ ก็คือมันจะเซตอัตโนมัติอะพูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นท่านไหนที่สั่งนาฬิกามาแล้วเวลาไม่ตรงก็แค่ลงแอป แล้วก็ทำการเชื่อมเท่านั้นเองนะครับ มันจะตั้งค่าอัตโนมัติให้ทั้งหมดเลย เสร็จแล้วเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าปัดได้นะครับ เห็นไหม แต่นาฬิกาผมมันแบตอ่อนนะนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ถ้าแบตมันเหลือน้อยมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ พอดีไม่ค่อยได้ชาร์จแบตเท่าไหร่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะ อาทิตย์เกือบสองอาทิตย์นะครับ ถึงได้ชาร์จครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปแบบนาฬิกาแบบนี้มันจะเนี่ยมันบอกว่าแบตเตอรี่น้อยเกินไปนะครับอ่ะโอเคนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเลือกได้นะนะครับ เราสามารถเลือกได้ในนี้นะครับ มันมีประมาณร้อยกว่าแบบนะครับ เขาก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะในในแอปเรา ในแอปตัวนี้มันจะมีรูปแบบนาฬิการูปหน้าปัดอ่ะเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้เลยอ่าตอนนี้เวลาก็ตรงเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมพยายามเปลี่ยนแต่มันไม่ให้เปลี่ยนเพราะว่าเวลามันอ่าเพราะว่าแบตเตอรี่ของนาฬิกามันเหลือน้อยครับ แต่ว่าเราถ้าเราอยากเปลี่ยนที่นาฬิกาได้ไหมกดแช่ที่หน้าจอครับเนี่ยวางนิ้วหน้าจอแล้วเลื่อนเห็นไหมเนี่ยครับจะมีรูปแบบนะเราก็เลื่อนใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ถามว่าในแอปมันโชว์ไหมในแอปก็มีนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนไปรูปแบบของนาฬิกาที่มันเคยมีไว้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมอันเดียวกันเลยนะครับ อันนี้คือเคยตั้งค่าไว้อ่าโอเคท่านไหนที่ติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับการใช้งานนาฬิกา smart watch เนาะนะครับ ถ้าเราอยากเปิดเกี่ยวกับพวกลูกเล่นก็สามารถเปิดได้นะนะครับ มันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเอ่อรายละเอียดเกี่ยวกับภูมิภาคสภาพอากาศพวกนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าเปิดการใช้งานได้นะครับ บางทีเราเรายังไม่ได้เปิดมันก็ไม่โชว์นะนะเราก็กดบวกเข้าไปไหมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะลองกดบวกเพิ่มเข้ามาให้ดูเนี่ยตัวไหนที่มันยังไม่บวกมันจะขึ้นบวกบวกเนี้ยเราก็กดเปิดเลยนะครับ กดเปิดสภาพอากาศกีฬาพวกนี้เราสามารถตั้งค่าวัดได้อ่าโอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวลองตั้งค่าเสร็จอ่าเดี๋ยวลองเลื่อนดูครับสภาพอากาศขึ้นไหมตอนนี้เห็นไหมเพลงมาแล้วนี่สภาพอากาศนะครับแต่เราต้องเปิดอยู่ในแอปด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดในแอปมันก็จะไม่โชว์โอเคเอาไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ